สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับผม ลาวพัฒนานะครับ งวดวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567เป็นสูตรเก่านะครับคุณผู้ชม เป็นสูตรต่อเนื่องจากงวดวันพุธนะ วันพุธนั้น ผมให้ไปชุดมันเข้าชุดรองนะครับคุณผู้ชม วันพุธนั้นที่ผมให้ไป ผมให้เด่น4กับ7นะในชุดที่ผมสรุปให้นะครับ4กับ7ชุดเน้น จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบ4กับ7นั่นแหละแต่ว่าชุดนี้มันไม่มาให้นะครับ มันไปฉีกมันเข้าตัวกลางแต่ว่ามาเข้าชุดรองนะครับ37เข้าล่างเพราะว่างวดที่แล้วนั้นผมให้เน้นไปที่ล่างนะ ถ้าใครได้ดูคลิปผมนะครับ เด่นผมให้ไปที่เลข7 4กับ7ผมดึงให้ที่เลข7นะครับนะ งวดที่แล้วนั้นเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรงวดแรก ก็คือสูตรนี้ สูตร2ตัวนะครับหลักแสน2ครั้งหลัก10บนบวก9นะเป็นสูตร2ตัว แล้วก็สูตร3ตัวนี้ใช้หลักหมื่นหลักพันหลัก10บวกกันงวดนี้นะครับงวดนี้มันก็จะเป็น1กับ2สูตรแรกนี่นะ อันนี้เป็น6ชุดงวดที่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะ ประหยัดกระดาษสักนิดนึงนะครับนะ <laughs> สูตร3ตัวก็จะเป็น901นะที่ผมเอามาตั้งนี่นะครับ1กับ2แล้ว901ถ้าดูสถิตินะที่ผมไล่ให้ดูเมื่อวานเนี้ย <coughs> มันก็จะมีงวดที่ออก9036เนี่ยที่มันจับคู่ไม่เข้านะครับอันหนึ่งมาล่างอันหนึ่งมาบน แต่ว่าสูตรชุดเนี้ยมันจะไปหลักหน่วยนะครับ ถ้าดูกันแบบ ปักหลักนะมันจะเข้าหลักหน่วยแต่ว่าก็จะเข้าบางงวดก็จะเข้า หน่วยล่างบางงวดก็จะเข้าหน่วยบนนะครับงวดที่แล้ว7นี่ก็มาที่2ตัวล่าง นะใครอยากได้สูตรนะครับก็ลองแคปหน้าจอเอา จับคู่ชุดคุณผู้ชม12จับกับ901ก็เป็น19 10 11 29 20 21บนล่างนะครับ มันจะไปในทางไหนมัน งวดนี้ผมก็ยังชอบ ผมชอบที่ บนนะผมลองชี้ไปที่บนดีกว่านะ เพราะว่ามันมีสูตรหนึ่งที่ผมลอง ทำสูตรชุดนี้ดู แล้วมันไปที่เลขล่างนะครับ ก็คือสูตรเนี้ย เป็นสูตรใหม่ที่ผมลองทำขึ้นมานะครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วยหลักหน่วยบนนะครับ2ครั้งนะ ผมลองทำสูตรชุดนี้ขึ้นมาดูแล้วมันผมลองไล่สถิติดูแล้วเนี่ยมันมาที่2ตัวล่าง ถ้าว่ากันแบบล่างนะมันจะเข้า2ตัวล่างเนี่ยตั้งแต่งวดที่ออก9 4 4 9 3เนี่ยมันจะเดินล่างมาตลอด งวดที่แล้วได้5กับ7นะครับก็เข้าที่เลข7 4 6เข้าที่เลข4 9 4นะครับ9 3 5 4 9 0 6 3 4 4มีงวดแรกนี้นะครับที่เข้าบน งวดนี้จะเป็น4กับ6ซึ่ง4กับ6เนี่ยมันไม่มีในโครงสร้างนี่นะ มันไม่มีในโครงสร้างชุดเนี้ยผมก็เลยว่า ถ้ามันไปต่อสุดชุดนี้น่าจะเป็นบนมากกว่านะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึงคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปเข้า ชุด สรุปกัน ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ งวดที่แล้วนี่ผมมีอยู่ แนวทางอยู่2ชุดให้นะครับ ก็มีชุดนี้ชุดหนึ่งแต่ว่าชุดเนี้ย มันไม่เข้านะ มันดันไปชนที่เลข7นะครับ ชน77แต่สถิติมันเข้านะแต่งวดที่ผ่านมามันไม่เข้านะมันชนที่เลข7งวดนี้เป็น1กับ3ก็ไปในทางเดียวกันอยู่นะ เพราะว่าใช้ตัวนี้เป็นตัวยืน ใช้901นี้เป็นตัวยืนสูตร3ตัวนะ งวดนี้ก็จะเป็น1ที่ชนกันกับสูตรเนี้ย ที่แปรก็จะเป็น2กับ3นี่แหละ แต่ว่าผมยืนสูตรนี้นะครับยืนสูตรนี้ งวดที่แล้วนั้นผมใช้สูตรที่ลองเทียบดูนะครับผมเอาสูตรเลขเด่น2ตัวนะ ลองมาเทียบดูแล้วงวดที่แล้วนั้นมันได้ที่เลข7นะครับ ผมลองเทียบกับสูตร3ตัวในงวดที่แล้ว ถ้าใครดูคลิปผมนะ สูตรเนี้ยสูตรหนึ่ง ในงวดที่แล้ว ก็จะชนที่เลข7สูตรนี้สูตรหนึ่ง ก็จะชนที่เลข7แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่งนะครับชนที่เลข7ที่ผมชี้ให้เป็นเลข7นั่นแหละแต่งวดเนี้ยสูตร มัน ค่อนข้างที่จะไปคนละทางกัน อ๋อมีสูตรหนึ่งที่ผมเอามาเทียบกับเลข สูตร2ตัวนี้นะครับก็คือสูตรนี้ งวดที่แล้วนั้นชนที่เลข4ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น7447นะ แต่มันดันเป็น3ไปซะ4นี้ก็มานะไม่ใช่ไม่มาเพียงแต่ว่ามันไม่มี1แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า1เนี่ยครับในสูตรผมไม่มีสักสูตรเลย ที่ผมเทียบให้ดูนะที่มันชนงวดนี้มันกลับเป็นในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม มันจะเด่นที่สุดคือเลข1นะ มีสูตรเนี้ยที่มันแตกต่างจากเขาเนี่ย สูตรเนี้ย เดี๋ยวลองปัดสูตรนี้ออกดูนะครับนะที่มันไปคนละทางกัน แล้วก็จะมาเทียบกับตัวเนี้ยทั้ง4สูตรทั้ง สูตร3ตัวสูตร2ตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นไปตามนี้นะ ถ้ามันเป็นไปตามเนี้ย มันก็จะ มีเลขหนึ่งนี่แหละที่มันค่อนข้างที่จะ น่านะครับ น่าจะมาได้ที่สุดนะ ถ้าเป็นตัวเด่นตัวเดียว12901ชนที่เลขหนึ่งนะครับ อันนี้12อันนี้13อันนี้01 1นี่มาทุกสูตรเลยนะ มีตัวนี้ตัวแปรนะ <laughs> ตัวแปรแล้วก็สูตรใหม่ สูตรใหม่ก็จะเป็น4กับ6เหมือนกัน มีสูตรเนี้ยที่ชนกันนะครับ4กับ6ชนที่เลข4จะออกตัวเก่าหรือเปล่า1441ส่วนวิธีคำนวณสูตรนี้นะครับก็คือใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนสูตรนี้ก็มาล่างเหมือนกันนะครับมาล่างตลอดเหมือนกันนะ ตั้งแต่งวดที่ออก จะมีบนอยู่2งวด งวดที่ออก งวดแรกก็คือ63 63 53เนี่ยจะเดินล่างมาตลอดเหมือนกันงวดที่แล้วเข้าที่เลข7ก็มาล่าง ใช้หลักร้อยบนหลักสิบบนนะครับสูตรนี้บวกกัน ส่วนสูตรนี้ก็ใช้หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็บวก6นะครับเอา4ตัวมาบวกกันแล้วก็บวก6อีกครั้งหนึ่ง15 5บวก6เป็น21เอา1ตั้งบวกเพิ่มอีก2ก็จะเป็น3แล้วก็สูตรนี้ใช้หลักพัน4ครั้งนะครับ ก็คือใช้3ใน4ครั้ง3 4 12 2บวก8เป็น10เอา0ตั้งบวกเพิ่มอีก1ก็จะประมาณนี้นะ แจกสูตรด้วยนะไม่ใช่ว่ามาให้เฉพาะตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ยึดสูตรนี้ก็แล้วกันนะครับยึดสูตรนี้เป็นหลัก ยึดสูตรนี้เป็นหลักก็จะมีชุดที่ผมดึงให้ก็จะอยู่ที่ ประมาณนี้ ผมให้เด่น1กับ2ชุดเน้นจะมีที่ผมชอบจริงๆก็จะมี19กับ10นะครับแล้วก็มี21อีก ตัวหนึ่ง แต่ผมชอบจริงๆก็คือตัวเนี้ย2ชุดนี่แหละ แล้วก็ตัวรอง29 11แล้วก็20ผมจับเอา1มาจับใส่กับสูตร2ตัวนี้นะครับนะลองกันดูไว้วัดใจที่เลข1นะครับ มาจับใส่กับสูตรเนี้ย4กับ6เนี่ย ก็จะเป็น4 5 R 1 4 1 5 1 6เนี่ย ผมดึง15มาอีกสูตรหนึ่งชุดหนึ่งแต่14เนี่ยมันออกไปแล้วก็ ในชุดนี้ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องนะครับนะ ชุดกันเนี่ย ผมเอาเลข4กับเลข6เนี่ยมาไว้หลักร้อยนะ ก็จะเป็น419 410 619ลุ้นกันที่เลข 1บนล่าง จะเน้นบนหรือเน้นล่างดีผมว่าน่าจะมาล่างอีกงวดนะผมให้เน้นล่างไปเลย เพราะว่า4กับ6เนี่ยมันสูตรเนี่ยมันมาล่างดีนะ สูตรที่ผมทำขึ้นมาใหม่นี่นะ มาล่างดีนะครับ คุณผู้ชมก็ตามนี้ก็แล้วกันถ้าชอบถูกใจ ตามได้เลยนะครับนะถ้ายังไม่ชอบยังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับทุกตัวเลข ว่ากันตามสูตรตามสถิติก็แล้วกัน พรุ่งนี้วันศุกร์ สองทุ่มครึ่ง ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับผม